ปลาเกยเกย หรือปลากระลังแดงนะครับเนี่ย คล้ายๆปลากระลังแดงแต่ไม่ใช่นะครับนี่ครับปลาเกยครับ นี่นะครับโอ้โหไซส์สวยๆเลยนะครับ ประมาณ3นี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ลงมาทอดแหอีกแล้วครับ วันใหม่ มากับผู้ใหญ่เหมือนเดิมครับนี่ครับกำลังสะบัดแหอยู่ครับ ก็ลงมาทอดได้กันเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรกันให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ไปใช้ดูผมเลยทอดมาแล้วครับนี่ครับ ปลาเกยเกย หรือปลากระลังแดงนะครับนี่ คล้ายๆปลากระลังแดงแต่ไม่ใช่นะครับนี่ครับปลาเกยครับ นี่นะครับโอ้โหไซส์สวยๆเลยนะครับ ประมาณ3นี่ครับ3 ขีดไม่น่าถึงนะครับ2 ขีดอยู่ ครับโอ้โห สวยครับ วันนี้มาโดนแต่ปลาขี้กังครับเนี่ย เต็มหัวเรือเลยครับปลาขี้กัง นี่นะครับ ผู้ใหญ่โดนมาแล้วครับกุ้งลายสวยๆแล้วโชว์กุ้งลายที่ครับนี่ครับโอ้โหกุ้งลายนี่ครับ นี่ครับผมให้เห็นแล้วครับเนี่ยกุ้งลาย นี่ครับกุ้งลายอยู่กลางทะเลนะครับเนี่ย
กุลา ดำ
กุลาดำ สวยแล้วครับนี่ครับ โอ้วันนี้มาได้เยอะอยู่ครับเนี่ย
กุลาดำ
นี่ครับกุลาดำ สวยงั้นเลยครับไซส์ โอ้ยโดดลงเรือหายแล้วโอ้ โดดแล้วครับนี่ครับโอ้ไซส์ สวยมาก มาครับวันนี้เจอกบบ้านสวนเลยนะครับทักทายครับ นี่ครับถอดแหโชว์ทิ้งก่อนครับ ดูนะครับแหจะแตกหรือเปล่าครับ6 ศอก2 เส้นครึ่งนะครับ จะมีปลาไหม ถอดตรงหัวเรือนี่เลยครับ เห็นไหมมีอะไรบ้างดูก่อนครับ ดูดีๆตรงนี้ลึกนี่มาฮะ ตรงนี้หลุมลึกเลยนะเนาะ อุ้ยปะปูพับเกี่ยงด้วยเฮ้ย เราวะเนาะ อะไรวะ หินแหแตกเลยเว้ยอะไรวะ กุ้งครับกุ้งยันจอมเลยครับ ปวดปลาใบหนุน ใบหนุนครับใบหนุน ใบหนุนตามปวดครับปล่อยไปก่อนครับ นี่นะครับถอดตรงใบจักเรือนี่เลยครับ โอ้โหเป็นเลข8เลยอันนี้ มีอะไรบ้างครับ โอ้โห กุ้งยันจอมเลยครับกุ้งครับนี่ครับ กุ้งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ยันจอมเลยครับกุ้ง นะครับไซส์สวยเลยนะครับกุ้งครับ ตามเลยครับ นี่ครับ ลวกทอดเลยนะครับ อะไรดิ้นในแหขับเลยครับ อุ้ยเฮ้ย ครับ มาลุ้นกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ แหดิ้นขับเลยครับ กุ้งเหมือนเดิมนะครับ กุ้งครับเนี่ย ล้วนครับยันจอมนะครับ ดอกนี้โดนมา4 ตัวครับ ตามเลยครับตรงนี้ครับ ตามเลยนะครับ ลุ้นกันครับว่าจะมีอะไรบ้างครับนี่ ลง หน่อยเดียว นี่ก็ลงมา2 คนเหมือนเดิมนะครับมาครับผู้ใหญ่ครับ ลุ้นครับดอกนี้ครับโอ้โห กุ้งแล้วครับโดดติดจอมเลยครับ โอ้ มีปลาเลยครับดอกนี้ ว้าวครับ โอเคครับ นี่ครับ มาลุ้นปลากันครับว่าวันนี้ผมลงมาทอดแหผมได้ปลาเท่าไหร่ครับวันนี้ต้องยุติก่อนนะครับแหผมขาดเลยครับวันนี้ สงสัยเป็นปลาพงไงไม่ทราบครับเนี่ยโอ้โหปลาพงประมาณตัว 3-4 โลนะครับเนี่ย หล่อแหผมขาดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวมา ลุ้นปลาผมแล้วครับวันนี้ครับ มีปลาบางนะครับเนี่ยปลาบางยังเป็นๆอยู่เลยครับเนี่ย นะครับปลาบางครับเนี่ยอ๋อ เป็นๆอยู่เลยนะครับนะครับ ปลามาเทศมีปลาไปมี ปลาโก้ด้วยนะครับนะครับปลาโก้ นี่ครับปลาอมไข่วันนี้ผมได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ยครับปลา ครับ หลายอย่างอยู่ครับกุ้งประมาณ2 โลได้นะครับกุ้งนะครับนะครับ อยู่ในกระติกนะครับกุ้ง นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกปลาเกยนะครับโตสุดถึง 3-4 โลนะครับอันนี้ยังไซส์เล็กอยู่เขาเรียกปลาเกยนะครับนี่ครับ นี่ดูกุ้งผมครับ ประมาณ2 โลได้นะครับ นี่ครับ กุ้งลายตัวสวยครับเนี่ย กุ้งครับมีปลากระบอกด้วยนะครับเนี่ยปลาบอก นี่นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ติดตามติดชมคลิปหน้ากันใหม่นะครับที่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ นะครับ